สูตรเตี๋ยวอ่ะสูตรเตี๋ยว หรือสูตรอะไรนะ ไม่เป็นไรใช่ไหม กรึบ
คำเตือน เมนูในรายการนี้ไม่ได้ผ่านการรับรองจากเชฟใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้จักรยานในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรดูคนเดียวไปเรียกแม่มาดูเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวโดนเตะไป
เอายัง
ไม่บทลายเลขชื่อไงบทลงโทษมึงหันหลังไป
เอาดิเอายัง
โอ้ย
ดังแป๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าเพนบอล เต้กูขอกูขออีกรูวะ กูขอรูสุดท้ายพอเพื่อน โอ้ยเต้กูขอโทษ วันนี้มึงเอาปิงปองมาให้กูเล่นเนี่ยมึงจะมึงจะมีเกมอะไรอีกปะเนี่ย
กูไม่รู้มึงมึงถามทีมงานมันเอามาให้กูเล่น
มันมีเกมอะไรอีกไหมวันนี้
กติกาก็คือเราจะปาปิงปองใส่โถน้ำเพื่อที่จะเอาวัตถุดิบมาทำอาหาร
ไปแล้ว
ไม่ว่าจะได้เมนูไม่ได้จะวัต
มันไปแล้ว
ไม่ว่าจะได้วัตถุดิบอันไหนอะเราก็ต้องเอามาประกอบเป็นทำอาหารให้ได้
กูแล้วไม่มีอะไรบ้างแล้วแล้ววัตถุดิบมีอะไรบ้าง
ก็ต้องแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงว่าจะ
ไปเลยไหม
โยนอ่ะไปไปดูก่อนว่ามันคืออะไรไปไป
ฝนตกแล้วเนี่ยฝนลงแล้วกูวิ่งก่อน
แล้วมาได้เราแข่งกันเอาไงเดี๋ยวเอายี่สิบดีกว่าปะใครนับยี่สิบก่อน
ยี่สิบ เอาเลขนับยี่สิบ
ไม่ไม่เกินสามเลขใครโดนยี่สิบก่อนคนนั้นเริ่มก่อน
อีกแล้วเหรอใครเริ่มก่อนเอากูก่อนหนึ่งสองสาม
เออ มึง สี่ห้าหก
เจ็ด
แปด
เก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสี่สิบห้า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ไอ้ไอ้ไอ้ว่าเอาอะไรเอากี่เลข
เมื่อกี้เท่าไหร่ละ
เมื่อกี้สิบห้า
สิบหกสิบเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
สิบเก้ากูสิบเก้าอันเดียว
ไอ้เหี้ยกูขี้โกง
กูสิบเก้าอันเดียว มึงก็ต้องเริ่มก่อน
กูฟ้องศาลไฮฟงแน่มึงเจอกู
ไม่กู สารอะไรนะ
ศาลไฮฟง
สายเฮียไทยพง สายเฮียสายไทยพง โอเค
เอาละ
เวฮู
เออเป็นไง กูเรียนมากูเรียนมากูเรียนมา
ได้รอบแรกเลย กูดูก่อน
หมายเลขอะไร
สิบเอ็ดโอ
นี่
้ย เอาไปเลยยาวๆยาวๆยาวๆเลยอย่างเงี้ยยันเช้าเลยโอ้ยยันเช้าเลยเอาดิอ่ะ
อ่ะ
ไอ้
เป็นไงเป็นไง
เก้าหมายเลขเก้าครับ
โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ยำมะเปล่า
บุญกุศลที่ลูกได้ทำมาชาตินี้ลูกขอให้ลูกได้เนื้อสัตว์
กระเทียมดองกระเทียมดองมันออกไปแล้วอะไรที่นกมันต้องออกไปตามเฮ้ยมันโยนเก่งจังวะ
สิบสาม
อุ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
กูรอดแล้วกูรอดน้ำส้มสายชูแล้วไม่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 บอกไม่ใบ้อะเอาเลย อ่ะเหมือนเดิม
หก
โอ้ยอย่างน้อยกูก็ได้มาม่า
อ๋ออย่างน้อยได้มาม่า
อย่างน้อยกูก็ได้มาม่าขาดขาดอีกอัน
อีกอันสุดท้ายแล้ว
อันเดียวเลยเหรอมีน่าเกลียดว่ะ
อันเดียวสุดท้ายแล้ว
อีกอย่างกลางๆอะ
เฮ้ยเอาใบเหรอมีเฮ้ยใบกลางๆเฉยเลยดูดิ
อะไรอะ
กู
เก
อะไร
บอกเลย
้า
ปลาร้าปลาร้าไปดิเอาไปแล้วไม่ได้แล้วกูบอกเลย
เอาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยลูกพี่สองก็มีน้อยแล้วมึงก็โยนไม่ลง
โอ๊ย อย่าเห็นตามึงนะ
อ่า โอ้ยเมื่อไหร่มึงจะโยนลง โอเค
อ่ะ
สอง
เบอร์สองเบอร์ กูรอดกูรอด
ไม่ออกครบแล้ว
กูอยากกระโดดลงน้ำมากเลยเมื่อกี้
เว้ย คนไทยอ่ะมันร่วมด้วยช่วยกัน
รวมด้วยช่วยช่วยกันย้ำซ้ำเติมไปนี่แหละตากูว่าไงหมึกเนี่ยมันต้องเป็นของผมไอหมูเนี่ยมันก็ต้องเป็นของผม
กูขอให้มึงอ่ะได้แต่เครื่องปรุง
ไม่ได้หรอกปลาลอดช่องอ่ะ
เอามา ไม่รอดหรอก
ว่าอันเนี้ยอันนี้ของกู ของกู
หมายเลขสามไอ้ยอมมึงได้ต้อง
สาม
มากับดวงพี่มากับดวงกลัวเบอร์อันเนี้ยอันเนี้ย
อะ อะไรอ่ะ
นี่ไงเบอร์อะไรวะ
สิบหกสิบหก
สิบหกเบอร์อะไรวะ
พอ
เอ้ยเย็ดโอ้เข้ากันเบอร์
ใครบอกมึงมาเก็บกัน
ต้องเบอร์ต่ำๆเว้ยถ้าเบอร์ต่ำๆมันจะได้ของดีๆเบอร์อะไรวะ
เต้
สี่
เต้า
โอเคอย่างนั้นก็กินยังไงวะ ไม่เคยทำน้ำเต้ากินด้วยดิ
เดี๋ยวกูช่วยป่ะมาเออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ดูดูดูกูดี
เออ
หมายเลข
แปด
แปดเบอร์อะไรวะน้ำอะไรอ่ะ
ซีอิ๊วหวาน
อะไรอ่ะ มันเข้ากัน
มันเข้าไงวะมันเข้ายังไงวะ
อีกหนึ่งอย่าง
มันเข้ากัน
เดี๋ยวเหลืออีกอย่างฮะ
ไม่ช่วยกูเดี๋ยว
อ่ะเบอร์เนี้ยเบอร์อะไรวะ
อ่ะ หมายเลขที่ได้สิบสี่
สิบสี่โอ้โห มึงนี่แม่งมากันด้วยจริงๆโอ้โห แล้วกูจะกินยังไงวะเนี่ยปลาร้ากับวาซาบิเนี่ย
ครบ
ครบแล้วเรียบร้อย ไปดูเมนูกันดีกว่าว่าไอ้นิวได้อะไรแล้วผมได้อะไร
ทุกคนนี่อันนี้คือวัตถุดิบที่เราได้นะน้ำผึ้งกระเทียมดองน้ำส้มมาม่าแล้วก็มะระขี้นก
นี่นะครับเมนูของอบปลาหมึกลาซาน้ำเต้านะฮะแล้วก็ซีอิ๊ว หวานตาแม่ประนอมแล้วก็น้ำปลาร้าตาพี่มิกพิลมพรครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูของผมกับเมนูของไอ้นิวใครจะกินได้ลุย
มากูเริ่มก่อนเมื่อกี้กูแพ้มึง
อ้าวไว้ก่อนเลย
อ่ะสิ่งสำคัญที่เราได้มาคือมะระขี้นก
แสบซวงถึงตูดแน่
อันนี้เราความคิดขี้เอะและสร้างสรรค์
ให้ก่อนให้ก่อนเรา
แต่ถ้าทำมาต้องกินนะต้องชิมมันต้องชิมของของแต่ละฝ่าย
มิกกี้ อ่าโอเคชิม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 อ่ะช่วยช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยโอเคเปิดแก๊สให้แล้ว
มา เราต้มมาม่าก่อนอันดับแรกไป
น้ำน้อยเนาะ
มีแค่นี้ใช้อย่างประหยัดมันจะเก่งได้
ไม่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 เอา
ได้อบได้
เอาของวางให้เฉยเออ
ได้เลยอบได้เลยอย่างน้อยมีผงมาม่าอะไรอะไรมันก็อร่อยปะวะต้มก่อน
เฮ้ยไอ้แก๊สมันไม่นี่เลยว่ะอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่า
ให้น้ำอันนี้ก่อนให้มันเดี๋ยวมันร้อนเกิน
มึงไม่ต้องอันนี้ของกูกูทำเองอ่ะชิมก่อนรสชาติเป็นไง
โอเคโอเค ก็น้ำเปล่าปกติอะ
ไอ้โอ๊ต
น้ำเปล่ามันน้ำเปล่า
เฉย
acting acting หลาย acting หลายเนี่ยอ๋อ
วันนี้นะคะเราจะทำทำอะไรดีวะเราทำผัดมาม่ามาลาคีนกฮันนี่โทสนี่
อ่า
ดูชื่อ
มาลาขี้นก honey toast เฉย กูจะรอดูกูอ๋ออันนี้คือขนมปังแฮะแล้วก็เอาฮัน
มึงดู เออใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไอ้น้ำผึ้งโรย อืมหอม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำให้มันแตกนะให้มันเป็นก้อน
โอเคโอเคโอเคไม่เดี๋ยวมันละมันละลายมันก็เป็นในนี่ไง
ก็ไม่ต้องให้มันสุกมากกินแบบกรอบๆมันได้มันได้ทุกคนอันนี้นะคะกระเทียมเราหั่นกระเทียมก่อน
ก็เป็นเส้น อันนี้กระเทียมหรือกระเทย
กระเทียมมึงสิ
มือสิกระเทย
มึงสิกระเทย
เดี๋ยวก่อนเป็นก้อนละมาละ
เอ้ยพอแล้วพอแล้วเอาแบบว่าไอ้นี่ออเดนเต้
อ๋อใช่เหรอ
หรือคาราเต้วะ
คาราเต้อะไม่เอาแค่นี้จริงดิ
แค่นี้เลยเดี๋ยวกูนู่นทีมงานมาแล้วอาจารย์มาแล้ว
มันยังไม่สุก
เดี๋ยวมาแล้วเราจะไปลวกก่อนนะคะทุกคน มาขี้นกมันเอาจริงเขาบอกว่ามันหวานนะคะ ให้อบชิมให้อบชิม
ไม่เอา
มันหวานจริง
โอ้โห
ข้างในเขาบอกว่าขม
หูแสบลิ้นเลย
เป็นไรเผ็ดเหรอ
ไม่ผม <laughs> กูบอกแล้ว
น้ำลายยืด
เป็นไงอ่ะมึงบอกว่ามันหวานไง
เขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาขมเป็นยาเออ
หวานเป็นลมเป็นลมก็ไม่ไปโรงพยาบาลเหรอเอาแค่สองสามอันก็พอแล้วไม่ต้องกินเยอะหรอกเนื้อมันเหมือนหนังกบหนังคางคกอ่ะ
อย่าไม่จะแก่ทำไมล่ะกูทำแบบนั้นไว้ของกูอยู่ดีๆจะถึงตามึงเมื่อไหร่ล่ะ
พอพอ ไปแล้วไปแล้วไม่ช่วยแล้วเอาทำเอาทำเอาทำเลย
เออ เราปรุงน้ำซอสอันดับแรกนะคะเราใส่มันเรียกว่าอะไรนะกระเทียมดองฮันนี่นะคะเพิ่มความหวานอ๋อมาชิมเลยมาชิมน้ำยำกู
ฮันนี่เหรอ
น้ำส้มสายชูเพิ่มความเปรี้ยว
ไม่ไอ้น้ำเหลืองๆนี่อะไรอ่ะ
เออไม่ต้องยุ่งมันเป็นสูตร
สูตรเตี๋ยวอ่ะสูตรเตี๋ยว <laughs> ขอโทษคนดูครับที่ผมพูดไม่ดีคือสูตรเลยนะ
โอ้อย่าเดี๋ยวลืมสูตร
โอเคโอเคโอเคแล้วทำไมไม่ทำเหมือน อี พี ที่แล้วอ่ะปิดตาแล้วใส่เลยของเมื่อกินไปเลยโอ้แล้วที่แล้วคือฉุนจมูกจัดไอ้นิ้วดูดูเปลือกมันดิ
ไม่เหมือนไอ้นี่มันหนักคางคกอะ
สีมันอ่ะ เออ
ลองชิมให้หน่อย
เฮ้ย
อืม อร่อยมากเนื้ออร่อยเพราะมันชื่อ honey toast นะ นี่
เย้
มาม่ามาลากินก honey toast อ่านี่
เออให้กล้องดูอีกทีให้ให้ดูอีกที
นี่นี่ ดูความน่ากิน insert insert น่าเป็นไงเป็นไงเป็นไงเอาไปขายได้นะจ้านี้ขายอยู่ที่แล้วค่ะ
ไม่ได้ได้ขายได้
เออเรื่องของทางของมึงเหอะ
เออได้
อันนี้ขายไม่ได้เลย signature ของมาม่า มันจะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
มันจะไม่
ตากูโอเค
มาโอ้มากูช่วยกูช่วยตั้งเมนูคุณชื่ออะไรก่อน
เมนูปลาหมึกพิฆาตอสรภูมิลบ
โอเค
จำด้วยนะจำด้วยนะ
อะไรลบๆ
ปลาหมึกพิฆาตกูก็ยังจำไม่ได้ปลาหมึกพิฆาตสมรภูมิลบจบ
ใส่น้ำมัน
เฮ้ยเอานี้เดียวพอเพราะว่าปลาหมึกมันมันใส่ไอ้นี่ไม่ได้ใส่น้ำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหดไงทุกคนเคยเป็นไหมครับพออากาศหนาวๆมันก็จะหด
อะไรหด
อย่าพูดเลยดีกว่าไม่ดี
แล้วน้องที่ดูอยู่เนี่ยอย่าอย่าอย่า
ไม่ดีไม่ดีน้องๆที่ดูอยู่ห้ามทำตามนะครับ
โอ้ยโอ้มีอะไรช่วยป่ะล่ะ
นี่ยืนเฉย
เดี๋ยวหั่นเดี๋ยวหั่นน้ำเต้าให้ด้วย
อ๋อ
ใส่น้ำปลามาด้วยไปเลย
โอ้โห ได้ไอ้นิว อร่อยให้หกครับ
สกปรกให้สิบ
ไม่ให้ยี่เลยตอนเนี้ย
ไม่ยินเหรอ
อร่อยอ่ะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่วัตถุดิบหรอก
โอ๊บตัวอะไร ตัวอะไรไม่รู้เห็นไหม ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว มึงเคยเห็นควายปะมึงเคยเห็นควายปะ
นี่แอบใส่อะไรปะเนี่ย เคยไม่แล้วมึงใส่อะไรไปปะเนี่ย
กูถามมึงเคยเห็นควาย
ไว้ใจเฮียอะไรไม่ได้เลย
มึงเคยเห็นควายปะ
มึงเพื่อนกูเนี่ยจริงๆไม่ได้แล้วไอ้เฮียนี่ไว้ใจไม่ได้ละ ไอ้เฮียนี่ไว้ใจไม่ได้ละ ไว้ใจเริ่มไม่ได้ละพักปลาหมึกไว้เดี๋ยวเราจะมาหั่นหั่นน้ำเต้าอ่ะ
เออเดี๋ยวกูหั่นให้มามามา
อ่าโอเคโอเค
อยากอยากอยากได้รูปอะไร
หัวใจ
เอาหัวใจเหรอ
กับไอ้รูปปลาดาวอ่ะแล้วก็มีรูปแมวน้ำสองตัวโอเค
ไอ้เหี้ยทำเอง
ขอโทษขอโทษไอ้วาซาบิเนี้ยมันไม่ต้องปรุงเว้ย
เพราะ
เดี๋ยวเอาไว้แบบโรยโรยเป็นท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งเลยเหรอ
น้ำปลาร้าใส่ไม่เยอะมากประมาณ
เอาพริกกี่เม็ดเลยวะ
ครึ่งช้อนสามเม็ดพอไม่กินเผ็ดซีอิ๊วหวานเราไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะมันจะแสบ มันจะแสบจมูก
เขียวเหี้ยอะไรซิวอ่ะเจ็บจมูก
อ้าวมึงรอดู
มึงไปเรียนมึงไปเรียนที่ไหนมา
รอบที่แล้วมึงกินไม่แสบจมูกเหรอเอาน้ำตาลหยิบน้ำตาลหน่อยน้อง
นี่หอมนะปลาหมึกทอดน้ำปลาถ้ากูไม่ใส่น้ำปลาปลาหมึกไม่น่ากินหรอก
น้ำปลาใส่ไม่เยอะมากเพราะว่าไอ้มันแอบใส่น้ำปลาไปแล้วแน่นอนดีไม่ต้องเยอะมากเค็ม
มึงมึงใช้น้ำปลาหมึกด้วยนะเพราะว่ามันจะนัว
ของกูกูทำเองมา
จานจานทีมงานขอจานหน่อย
จานมาจานมาเลยเคยเคยแบบโอมากาเสะป่ะไม่มีแบบจัดจงจัดจานให้มันสวยเลยไม่
กูไม่จัดตรงไหนมึงแหกตาดู
ไม่มาสเตอร์ชง MasterChef เลยเนี่ย ดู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 นี่ นี่
แค่เห็นก็จะอ้วกแล้วโอ๊
MasterChef MasterChef Professional กูอะนี่โอ้โหไอ้เหี้ยอาหารญี่ปุ่นจะจัดนี่นะครับอาหารญี่ปุ่นนี่นะอาหารญี่ปุ่น
มึงเรียนกับใครมา
ฮะ
เชฟโอมากระเสือ
ไม่โอดะทาเคชินี่นะครับเมนูของผมกับของนิวมันเสร็จแล้วแต่เหลือคนชิมต้องมาชิมกันมึงก่อน
เอามาไม่ได้ปะ
ไม่เอาแบบนี้ชุบแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า
แล้วใครจะเริ่มก่อนอ่ะ
วิ่งใครวิ่งไปถึงฝั่งนู้นก่อนได้กินเอาไหม
อ่ะ
เอาหนึ่งสองไป กูมาก่อนกูมาก่อนกูกูแดกก่อนกูแดกก่อน
ไม่มันต้องด่าของกูก่อน
ไม่ไม่
ฝ่ายคู่ตรงข้าม
ไอเอา
ป้อนกูป้อน
อ่ารักกูเท่าไหนอ่ะมึงรักกูเท่าไหร่กูให้มึงเท่านั้น
โหจริงเหรอโหเอาไปทั้งก้อนเลยป่ะ
อ่ากูไม่อยากแดกออเรนเต้ของมึงอ่ะ <laughs> เส้นมันไม่สุกนิว
มันกินได้เอาไม่น้ำตาดิเดี๋ยวมึงไม่เคยกินมาม่าดิบเหรอเคี้ยวกรุณาเคี้ยว
หูย
กรุณาเคี้ยวด้วยนะคะผมอย่าคายนะ
หืมหืม
อร่อย
น้ำตาไหลเลย
มากินได้หรือ
ขมมากขอแบบดังครึบดังกรึบดังกรึบอืม บอกเลยว่ามันแดกไม่ได้พี่ครับถ้าสมมุติว่าผ่านไปเจอรถโรงพยาบาลช่วยเรียกมาทางนี้ทีกูเลยตากูบ้างตากูบ้างอ่ะ
เอากินก่อนเลยมันเป็นเจ้าของอ่ะ
อร่อยอร่อยป่ะอร่อยป่ะไม่สุกเหรอไม่สุกเหรอ
หลูกเหี้ยอะไรใครจะไป
ถามจริงมึงโกหกกู
กินไม่ได้เลยไม่ได้อะ
อร่อยมาก
ทีมงานมาชิมดีกว่าเรียกทีมงานเลยเหี้ย
เอามากินมาถ้ากูให้มอกินของกูก่อน
เคยไปลองหอยหลอดปะ
เคย
แล้วมึงเดินเดินเข้ามาได้กลิ่นปะ
เออจริง
กินหอย ไม่มีใครจะกินของกูเลย
นี่นี่ต้องให้กินไอ้ต้องให้มอสกินของมึง
ใช่
มอสมา
รักกูกันมากโอ้โหดูซื้อดูซื้อ โอ้ยกัดเถอะเพื่อนเลย้
โอ ยมึงเสียงสูดมึงนี่แบบ
เฮ้ยขวัญยังไม่ได้กินเฮ้ยขวัญยังไม่ได้กินเดี๋ยว
เอามา
โอ้ยขึ้นจมูกเลย
ก็อยากให้มีคนชิมของกูบ้าง
ไม่ดิมา มึงกินเลยดิกินเข้ามา แลบ
ไม่เป็นไรใครแกล้งมึง
นี่ฮะ
อร่อยเกิน
เดี๋ยวกูบอกเลยนะอร่อยกันน้ำตาไหลเลย ต่อไปกูต้องเป็นลงคนลงคะแนนแล้วว่าของของมือของกูใครอร่อยกว่า
โหวตโหวตดีกว่า
โหวตอ่ะโหวตโหวต
กูให้คะแนนของกูนะ
เอาสิบเต็ม
สิบเต็มกูให้กูให้ห้าถ้าถ้าตัดมาลาขี้นกออกไป
ข้าวของกูนะเต็มเหรอให้ เก้าจุดเก้า
โหมึงเก่งขนาดนั้นมึงอร่อยขนาดนั้นเลยมึงมั่นอะไรอ่ะ
เก้าจุดเก้า มันโอมากาเสะก่อนนะอยากรู้ว่าให้คะแนนของไอ้นี่เท่าไหร่
ให้ติดลบทั้งคู่เลยได้ปะ
อี พี ต่อไปมึงเจอแน่มึงไม่ยอมเป็นมิตรกับพวกกูอาชีพใหม่อาชีพใหม่
ชิมใหม่ทีอ่าตักชิมใหม่ทีได้มา
ตักตักชิมมือได้ปะ
อันนี้ไม่กินเลย
กูป้อนเอง ไม่ไม่ไม่กูป้อนให้กูป้อนให้
กูไม่อยากกินอ่ะ
กู ไม่ไม่กูเอาแค่นี้พอเอาแค่หนวดหนวดหนวดพอซูดซูดซูดควันซูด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 ไอ้ตัวไอ้ควันกินกิน
แล้ว
เรื่องเอาตัวโอ้ตัวไปละ